กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามช่องของ Benzzz Stctns อยู่ทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการขนเครื่องสูบน้ำนะครับ ในส่วนของฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำนะครับ ส่วนเครื่องจักรกลนะครับ ได้เร่งที่จะมีการเตรียมพร้อมในทุกๆด้านในการที่จะระบายน้ำนะครับ เผื่อมีมวลน้ำที่เยอะนะครับ จะได้มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ พี่น้องครับ โดยที่ฝั่งโน้นก็จะมีการ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผันน้ำหรือว่ายังไงนะครับ มีเสียงของเครื่องจักรนะครับ ในการที่จะมาช่วยปฏิบัติงานตรงนี้นะครับ พี่น้องอาจจะได้ยินเครื่องอยู่บ้างนะครับ ผมเองก็ขออนุญาตถ่ายไกลๆตรงนี้ละกันพี่น้องครับ แม่น้ำมูลนะครับของเรานะครับ วันนี้ก็มีจำนวนน้ำที่เพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศว่าน้ำเนี่ยมีจำนวนเยอะปริมาณสูงแค่ไหนนะครับพี่น้องครับ ผมอยู่ตรงสวนสาธารณะแก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ ในส่วนตรงนี้เป็นทางเดินอีกชั้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นพื้นตรงนี้นะครับ ในระดับที่ 2 นะครับ ส่วนอีกระดับหนึ่งก็จะมีปริมาณน้ำเนี่ยที่ท่วมแล้วนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเดินชมว่ามีความระดับสูงสักแค่ไหนครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ถ้าใครนะครับเคยมาแก่งสะพือนะครับ จะรู้เลยนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้ก็อยู่ในระดับริมตลิ่งนะครับพี่น้อง จากน้ำมวลน้ำปกตินะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ได้ท่วมแล้วครับ ท่วมจนมาถึงทางเดินระดับที่ 1 นะครับ ได้ท่วมไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เรามาสังเกตการณ์กันนะครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นจุดระดับที่ 1 นะครับ มวลน้ำจะอยู่อีกบันไดอีก เหลืออีกหนึ่งบันไดนะครับ เหลืออีกหนึ่งขั้น จะถึงทางเดินลาดชันระดับที่ 2 พี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามใหม่ว่าน้ำจะมีปริมาณสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่าพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับ นี่เป็นสวนสาธารณะแก่งสะพือนะครับ จากศาลาตรงหน้านู้นก็จะเป็นศาลาที่ผมเคยมาถ่ายให้พี่น้องดูบ่อยๆ นะพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ น้ำท่วมหมดแล้ว เรียบร้อย เนี่ย พื้นตรงนี้เลยพี่น้อง ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ จะเป็นทางเดียวกัน แต่ระดับน้ำนั้นได้ท่วมหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นบันไดในทางที่ลงเป็นจุดแลนด์มาร์คพี่น้องครับ จุดแลนด์มาร์คของแก่งสะพือ น้ำท่วมแล้ว น้ำขึ้นเยอะมากๆ ครับ ปริมาณของน้ำในวันนี้สูงนะครับ โอ้ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ทั้งวัน พาพี่น้องเดินมาดูน้ำนะครับ จากจุดนี้เป็นมวลน้ำที่ไหลแรงมากนะครับ เนื่องด้วยกระแสน้ำเยอะ และก็อีกถัดไปอีกประมาณ 500 เมตรตรงหน้านะครับ ก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานที่ติดตั้งเครื่องผันน้ำด้วยนะครับ ผันน้ำให้มีอัตราความเร็วที่ไหลแรงนะครับ แน่นอนก็จะมาส่งผลให้จุดท้ายสะพานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่น้ำไหลแรงมากๆ นะครับ น่ากลัวมากๆ นะครับ ถ้าเดินไปจุดโน้นก็จะเป็นจุดที่ผมนั้นพาพี่น้องเดินมานะครับ จุดนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้รออีกในส่วนหนึ่งนะครับ มีเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรายงานล่าสุดของวันนี้นะครับ พี่น้องครับ จากจุดพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหารเนาะครับเนาะ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลากันไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์รอบๆ อุบลราชธานีของเรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ